ที่เห็นคือผักหวานป่าครับเพื่อนๆครับ นะส่วน ตัวนี้คือไม้แดงนะครับนี่ก็คือไม้แดงแล้วก็ตรงนู้นนะครับ คือไม้แดง นะผมก็ปลูกไว้ผักไม้แดงไว้3ต้นนะครับแล้วก็ปลูกผักหวานป่าไว้ตรงกลาง ผมไม่แน่ใจว่าผมปลูกไว้2หรือ3ต้นนะผักหวานป่าตรงนี้น่าจะ2นะครับไม่2ก็3แหละ แต่ขนาดนี้นะครับมันเกิดผักหวานขึ้นมา3ต้นนะครับ เห็นไหมครับ1ต้น2ต้นแล้วก็3ต้น ต้นนี้เห็นไหมครับโตมากเลยนะครับ โตมาก เห็นไหมครับกำไม่มิดละกำไม่รอบละ อันนี้คือต้นไม้แดง นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก3ปี นะครับผักหวานป่านี่คือต้นไม้แดง ครับนี่คือผักหวานป่าครับสูงผมปล่อยให้เขาสูงต้นนี้ไม่ตัดนะครับเพราะว่าผม อยากรู้ว่าเขาจะโตและสูงได้ขนาดไหน สำหรับต้นผักหวานป่านะครับ ช่วงนี้ยอดก็ลดน้อยลงละเพราะเข้าสู่ฤดูฝน นะครับก็ไม่ค่อยได้เก็บละสำหรับต้นนี้ปล่อย นะครับ นี่คือลักษณะการปลูกผักหวานป่านะครับกับต้นไม้แดงก็ได้ผลดีครับ โตพร้อมๆกันเลยแล้วก็แข่งกันโต นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะไป เริ่มปลูกก็ลองหา ไม้แดงเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ ผักหวานป่าครับ